สวัสดีครับคุณหมอ ดอกเตอร์แก้มหอม ทีมแพทย์ และทีมจิตอาสาทุกท่าน วันนี้ กับผมนายศุภฤกษ์ แสงทองจะมาอัปเดต อาการ มะเร็งของผมโรคมะเร็งของผมระยะที่สี่ ซึ่ง ที่ผ่านมา ก็ค่อนข้าง จะมีไออยู่ตลอดเวลา ไอบางเดือน ต้องใช้คำว่าบางบางเดือน ก็ไอเป็นเลือด เดือนที่แล้วก็ไอเป็นเลือด เดือนนี้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็ ไอเป็นเลือดอีกเหมือนกัน อาจจะเกิดจากภาวะที่ทำกิจกรรมหนักหรือ ยกของหนัก ของไม่หนักมาก สมมุติว่าไม่เกิน หนึ่งกิโล แต่สะสมมาหลายวัน มันก็เกิดอาการแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่วันนี้ คุณหมอนัด ก็ได้ไปกับคุณคุยกับคุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยครับ คุณหมอเขาก็ไม่ได้ถามถึงอาการอะไร เหมือนกับ คือเดาใจของคุณหมอที่ รักษาอยู่ด้านยาปฏิชีวนะเนี่ยครับ เหมือนเขาหมด หมดศรัทธาหรือว่าหมด หมดทางในการรักษาทางด้านเคมีแล้ว เขาก็เลยไม่ได้ สนใจเรื่องจะมาถามไถ่ หรือจะเจาะเลือดหรือเอ็กซเรย์ดูอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ย คือจากภาวะที่เขาดูเอ็กซเรย์ คราวที่แล้วแล้ว เขาก็ใช้ไอ้จุดนั้นยืนยันเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วว่า ผมอาจจะไม่รอดถึงสิ้นปี ก็เลยเขาก็เลยไม่เหมือนไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลย มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ก็ยังมีไออยู่ต่อเนื่องยิ่งเจอภาวะ <coughs> อากาศที่มันเย็นอย่างนี้ก็ยิ่ง ยิ่งไอหนักกว่าเดิม ยกอะไรนิดๆหน่อยๆทำอะไรนิดๆหน่อยๆจะ ดันจะดึงสิ่งของอะไรก็ กลายเป็น มีจะทำให้ไอตลอดเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ยังส่งยา มา อย่างรักษาผมอย่างต่อเนื่องครับผมขอบพระคุณครับ